ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอสตา ทรี อาร์ ดี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ซี เอ็น ดี ไฟว์ เอ็ม เอ็กซ์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอส แคร์ ทรี อาร์ ดี จังหวัดสมุทรปราการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่กองสถานพักผ่อนกรมพลาธิการทหารบกสถานตากอากาศบางปู ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ นายวันชัยคงเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานเปิดโครงการจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ กิจกรรมจิตอาสาปลูกป่าเพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูป่าต้นน้ำป่าชายเลนและป้องกันไฟป่า เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีนางนงรัตน์คงเกษมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ นายสุภมิตรชินศรี นายชัยพจน์จรูญพงศ์ นายเจนเจตเจนนาวินรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นายประทีปนทีทวีวัฒน์ปลัดจังหวัดสมุทรปราการ นายภูธนะชมภูมิ่ง หัวหน้าสำนักงานจังหวัดสมุทรปราการ ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและจิตอาสาพระราชทานเข้าร่วมกิจกรรม พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริ โดยทรงมุ่งหวังให้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่ามีความสมัครสมานสามัคคี ร่วมมือร่วมใจประกอบกิจกรรมสาธารณะเพื่อประโยชน์สุขของชุมชนส่วนรวม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเพื่อให้เกิดความรักความผูกพันในสี่สถาบันหลักของชาติ คือสถาบันชาติ สถาบันศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์ และประชาชน การจัดโครงการจิตอาสาพระราชทาน กิจกรรมจิตอาสาปลูกป่าเพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูป่าต้นน้ำป่าชายเลน และป้องกันไฟป่าเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดกระชายขาว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันงาดำสกัดเย็น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอลโลแม็ก
Audio Jungle.